สวัสดีค่ะ รับชมรายการ What's up 29 รายการที่รวบรวมข่าวเด่นจากในประเทศ และประเด็นสีสันรอบโลกกับดิฉันชยานิตบุญโสภิตค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ 4 จังหวัดทางภาคตะวันออกนะคะแถลงข่าวเตรียมจัดงานเทศกาลสีสันตะวันออกครั้งที่ 8 ในทีม Flower on the Beach ที่พัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะ ก้าวเข้าสู่ปีที่ 8 แล้วนะคะสำหรับเทศกาลสีสันตะวันออก ซึ่งเป็นงานประจำปีของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก ซึ่งปีนี้ค่ะจะจัดภายใต้ทีมงาน Flower on the Beach ค่ะ ซึ่งมีไฮไลท์คือการจัดประกวดดอกไม้ริมชายหาด และประกวดดีไซน์เสื้อผ้าจากดอกไม้นานาชนิดค่ะ ที่สำคัญนะคะมางานนี้งานเดียวเสมือนเที่ยวครบ 4 จังหวัดค่ะ คือจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะเพราะว่ามีทั้งสินค้าโอท็อปดีที่มีคุณภาพ แพ็กเกจที่พัก แหล่งท่องเที่ยวในราคาประหยัด อาหารพื้นเมืองรสเลิศ รวมกว่า 200 บูธค่ะ และก็ยังได้เพลิดเพลินกับกิจกรรมที่ผู้จัดนะคะ คัดสรรมาแล้ว ชมมินิคอนเสิร์ตจากนักร้องชื่อดังอาทิ แกงส้มเดอะสตาร์ ลุลา ซีซั่น 5 และบิวกัลยาณีค่ะ โดยเทศกาลสีสันตะวันออกครั้งที่ 8 นะคะ จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ถึง 1 มีนาคมนี้ค่ะ ณ ถนนเลียบชายหาดพัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะ ไปดูกันที่ข่าวถัดไปค่ะ กลายเป็นกระแสชื่นชมนะคะของตัวอย่างเด็กวัยรุ่นสู้ชีวิตค่ะ เมื่อบนโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปของ2เด็กวัยรุ่นที่ร้องเพลงแร็พขายถั่วเพื่อเก็บเงินเรียนค่ะ โดยเจ้าของคลิปนะคะ เผยว่าเด็ก2คนนี้หาเงินเรียนหนังสือ โดยการทำถั่วทอดขายทำเองขายเองค่ะ โดยใช้เทคนิคกลยุทธ์ที่มัดใจผู้บริโภค โดยการเต้นฮิปฮอปแร็ปและก็ร้องเพลงไปด้วยค่ะ
ทุกคนช่วยตบมือเป็นจังหวะถ้าพี่ไม่อายที่จะทำก็ ย่อ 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 one scene x run scene x run scene x run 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 scene ผมเริ่มตั้งแต่อายุ10 ขวบถ้าไปบวชบอกไว้ก่อนนะครับพอดีว่าต้องทำให้คนได้จำกวดถึงแม้ว่าตัวผมไม่
ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะเด็กในคลิปเรียนอยู่ที่กศน.แห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ปวดบอกไว้ก่อนนะครับพอดีว่าผมไม่ได้ ไม่คนได้
และถ้าท่านผู้ชมนะคะลองฟังดีๆ จะมีอยู่ท่อนหนึ่งที่ในคลิปน้องเขาร้องไว้ว่าเคยติดยาเสพติดมาก่อนค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะก็เลิกได้ค่ะ และก็หันมาทำอาชีพที่สุจริต ในการขายถั่วทอดที่ทำเองกับมือค่ะ และก็ส่งตัวเองเรียน สำหรับถั่วทอดนะคะ ขายในราคาที่พอเหมาะเลยทีเดียวค่ะ คือ 20 บาทเอง ไม่แพงนะคะ และก็น่ายกย่องที่เด็กทั้งสองคนนี้ค่ะ ถึงจะเคยทำพลาดมาก่อน แต่ก็กลับตัวกลับใจได้ค่ะ สังคมก็ยอมรับและก็ให้โอกาส อย่างไรก็ตามนะคะ หลังจากคลิปถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์ ก็ได้รับกระแสชื่นชมเป็นจำนวนมากค่ะ ทั้งในเรื่องของการขยันทำมาหากิน รวมไปถึงเทคนิคแนวคิดในเรื่องของการขายและเรียกลูกค้าด้วยค่ะพร้อมทั้งอยากให้สังคมออนไลน์นะคะ ช่วยกันสนับสนุนตัวอย่างเยาวชนที่ทำดีแบบนี้ค่ะ
ถ้านำไปผิดผมก็ต้องเสียใจ
ไปดูกันที่ข่าวถัดไปค่ะ มาปิดท้ายกันนะคะกับภาพสวยๆบนถนนสายพะเยาเชียงคำช่วงอำเภอดอกคำใต้ระยะทางกว่า 20 กิโลเมตรค่ะที่เต็มไปด้วยดอกทองกวาวที่กำลังออกดอกบานสะพรั่งนะคะเต็มสองข้างทางทำให้ถนนสายนี้ค่ะมีความสวยงามและก็สร้างความสนใจให้แก่ผู้ที่เดินทางผ่านไปผ่านมาเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ต้นดอกทองกวาวนะคะที่กำลังบานสะพรั่งเป็นสีส้มตลอดสองฝั่งถนนสายพะเยาเชียงคำในพื้นที่อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาขณะนี้ค่ะเต็มไปด้วยดอกทองกวาวที่กำลังออกดอกบานสะพรั่งสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมากค่ะมีระยะทางยาวกว่า 20 กิโลเมตรซึ่งดอกทองกวาวดังกล่าวนะคะได้มีการผลัดใบและจะออกดอกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงเดือนเมษายนนี้ค่ะทำให้ถนนสายดังกล่าวนะคะที่ชาวจังหวัดพะเยาเรียกว่าถนนสายดอกไม้จึงมีบรรยากาศที่สวยงามตลอดระยะทางค่ะเหมาะกับการท่องเที่ยวเป็นอย่างมากในช่วงนี้นะคะและก็ยังถือเป็นสัญลักษณ์อีกว่าเริ่มเข้าสู่ช่วงฤดูร้อนแล้วอีกด้วยค่ะ รายการต่อไปค่ะรับชมภาพยนตร์เรื่อง Ocean 12 12 มงกุฎปล้นสุดโลกค่ะและกลับมาติดตามรายการ What's Up 29 ได้ทุกวันในเวลาเดียวกันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันชยานิตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ